ไอเสือเอ้ย
เอ้ย
ไอเสือเอ้ย
เอ้ย
ใครรักเดียวขอเสียงหน่อยเว้ย
เฮ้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 วู้วู้เฮ้เฮ้จ้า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  วู้
ไอ้ใครว่างพากระเทยไปลงแขกทีนี้
เอ้าบอกให้รู้ไว้ว่าไง
เอ้ย
หัวใจรักจริง
หัวเหรอ
ไม่เคยทอดทิ้ง
หยอก
ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้
เว้ย
เขาเรียกหลายใจ
เว้ย
จะให้ทำไง เฮ้ย
บอกให้รู้ไว้
ฮะ
นมต้องใหญ่จริง
เฮ้ยร้องเฮียอะไรเนี่ย
ไม่งั้นโดนทิ้ง จำไว้หญิงไทย ตัวผู้เดี๋ยวนี้ นมเล็กไม่ไหว มันแบนเกินไป เคยเจอบ้างไหม นมใหญ่เท่าแตงโม
ไหนวะ
เล็กกว่าส้มโอ เคยบีบบ้างไหม คนทำนมนี้ เห็นแล้วจัดไป ชอบคนนมใหญ่ นมขนาดนี้ ขนาดไหน